ไม่ได้ไม่ได้คนไม่จองไม่ได้จ้ะเอาไว้ก่อนเอาไว้ทีหลัง คุณบุญสัมพันธ์คุณเพชรลักษณ์ ไม่ได้มา โอเค คนไหนที่ได้อ่านรายชื่อโยม ลุกเลย คุณเผาเช้าวันดี คุณป้าบุญช่วยพายเพชร คุณแม่บุญส่งสว่างพงศ์ คุณแม่บุญส่งสว่างพงศ์คุณจริยะแสงอายุวรรณา คุณบุญส่งมายัง คุณบุญส่ง ท่านเจ้าคุณนั่งก็ได้ท่านเจ้าคุณนั่งมอบดีกว่าสวยกว่าท่านเจ้าคุณนั่งมอบก็ได้ คุณบุญส่ง เอาทีละคนเลยนะแจ้งด้วยคนไหนไม่มายังไง คุณสุริยะแสงอายุวรรณา
เดินมาข้างหน้าแจ้งชื่อด้วยนะ
มาเลย รับแล้วไปเอากล่องทางเจ้าหน้าที่ทางโน้น คุณชวลิต คุณชวลิต คุณธัญดาชูขจร
ได้ หนึ่งสอง
เอาตัวแทนนะตัวแทนนะ คุณอุศนีณตะกัวทุ่ง มายังคุณอุศนี โอเคโอเค คุณบุญศรีคุณลำพันธ์ คุณลำพึง พึกคุย มายังคุณ บุญศรีมายัง นี่โอเค คุณโยม เร็วนิดหนึ่งนะได้ชื่อคุณกิติคุณประพันธ์เพิ่มเปลี่ยน คุณประภัยเพิ่มเปลี่ยนนะอ่านชื่อถูกมั่งไม่ถูกมั่งไม่เป็นไรนะโยมนะอากาศร้อนมึน
ร่มของใคร
คุณประเทืองคุณสมนึกพร้อมบุตรคุณประเทืองมายัง
เย็นจนไอต่อ
คุณประเทืองมายัง คิด คุณแม่จำลองมีสุขพร้อมบุตรธิดาคุณแม่จำลองมายังคุณแม่จำลอง แม่จำลองแม่จำลอง คุณบุญนาคคุณพิสมัยคล้ายบัณฑิต คุณบุญนาคคุณบุญนาคคุณพิสมัย คุณพัชนกมุสิกิจมณี คุณพัชนกมุสิกิจมณี คุณกฤษณาโพสิริ คุณกฤษณาโพสิริ คุณกฤษณา คุณแม่ทองใบสมประสงค์ คุณแม่ทองใบสมประสงค์ คุณกฤษณามาแล้ว มายัง มายังคุณแม่เพียรใจ บุภาชน คุณวันธนา วาทีนนท์ คุณป่วยแก้วจันทร์ คุณป่วยแก้วจันทร์มาแล้ว คุณกิตภัทร คุณลภัสลิน อิทธิริ มิลันนนท์ คุณกิตภัทร โอเค คุณชัยเดชนนทนาจิรฤทธิ์ คุณชัยเดชนนทนาจิรฤทธิ์ คุณกรพิวันสุขสำราญ กรพิวันสุขสำราญ โยมรีบเลยโยมรีบเลยคุณปนัสพลปุยติ คุณปนัสพลปุยติ คุณอำนวยเดช รัชดาพรหังสตุ หังสสูตร นางสาวพระขมลกมลเจริญลักษณ์ คุณธนวุฒิวงศ์สวัสดิ์ คุณธนวุฒิวงศ์สวัสดิ์ คุณธีรเศรษฐ์ปิติ คุณวัฒนะ คุณธีรเศรษฐ์ปิติคุณวัฒนะ คุณจุฑาคุณปณีคล้ายดอกจัน คุณจุฑาคุณปานีคล้ายดอกจัน มาแล้วมาแล้ว คุณภูพรรษาจันทรกุล
ขอบคุณครับน้องตุ้มถ่ายด้วยใช่ไหม
คุณภูพรรษาสององค์สององค์มอบให้สององค์เลยกับคุณอรนงค์จันทกุล
ค่ะเดี๋ยวยิ้มถ่ายให้แล้วเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
คุณสลิน รัตน์คุณสลินรัตน์สุภสมบูรณ์ คุณสลินรัตน์สุภสมบูรณ์โอเคโยมถ้าสมมุติว่าพระอาจารย์เอ่ยชื่อโยมยกมือขึ้นก็ดีเหมือนกัน นะจะได้รู้ว่าใคร คุณวีรกิจ เอกอัครวิจิตร สององค์กับคุณสุภลักษณ์โสตารัตน์อันนี้สององค์นะนี่สององค์ คุณวีรกิจเอกอัครวิจิตร สององค์นะคุณสมบัติโกศิยะอัมพร คุณกระจ่างกันตนะนฤมิตกุล คุณกระจ่างกันตนะนฤมิตกุล กระจ่าง คุณเกษราธรรมกูล คุณพิทยาพัชรธรรมโรจน์ ที่การระบาดแล้ว คุณนาตยาจิตนาสิน คุณสุชาดาอุตสาหกิจอำนวย คุณชานัชยาพงธนิษฐา